สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะมาสอนติดตั้งชุดกลองเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น Vintage Rock นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผมแล้วก็เลือกเป็น Extract Here นะครับผม ก็จะได้ตัวนี้มานะครับเพื่อนๆก็เป็น Vintage Rock นะครับ แล้วก็จะมี Keygen ให้ด้วยนะครับผมนี่นะ ซึ่งตัว Keygen นี้เพื่อนๆก็ทำการคลิกขวาเลือกเป็น Extract Here อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ จากนั้นเราจะทำการติดตั้งไว้เลยนะครับ ตรง Vintage Rock นี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปตรง Install นะครับผม จากนั้นให้ทำการติดตั้งไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่ม next ไปเลยนะครับผม ตรงนี้เลือกเป็น I accept นะครับ แล้วกด next นะครับ จากนั้นกดปุ่ม install ไปเลยนะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม finish ไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะย้อนกลับมาตรงนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็จะมาหน้าหลักเขานะครับ ทีนี้เราจะเปิด Reaper ขึ้นมาเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆเปิด Reaper ขึ้นมากดปุ่ม Option ไปนะครับผม แล้วก็เลือกเป็น Preference นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น VST นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Edit นะครับผม ก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ ก็เป็น DC Program File x86 Reaper VST นะครับ และให้ทำการ Rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ ผมก็จะสร้าง track ขึ้นมา1 track นะครับนี่นะดับเบิลคลิกซ้ายขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Channel 10 นะครับผม ชุดกลองต้องเป็น Channel 10 นะครับผม แล้วกดปุ่มสีแดงข้างหน้านะครับ จากนั้นกดปุ่ม FX ไปเลยนะครับผมนี่นะ เพื่อนๆก็เข้าไปเลือกนะครับ นี่นะครับ EC number นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ VSTI นะครับผมนี่นะ แล้วก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ ก็ เมื่อหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะ เพื่อนๆก็รอเขาโหลดแป๊บนึงก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเพื่อนๆกดตรง Basic นี้นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ Vintage Rock นะครับผมนี่นะ แล้วก็เลือกมานะผมสักตัวหนึ่งนะในนี้นะเพื่อนๆผมจะเลือกเป็น 1978 นะครับ สมมุตินะครับ นี่นะครับ 1978 ก็จะประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็ลองเล่นดูนะเพื่อนๆไปตรง Browse นะผมนี่นะ ก็มาตรง Vintage Rock นี่นะเพื่อนๆผมนี่นะซึ่งเขาจะมี pattern มาให้เราอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองเลือกเป็นร็อกดูนะผม ลองเลือกเป็นกรุ๊ป4ลองเล่นดูนะผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะผม ซึ่งวิธีการต่างๆผมก็เคยสอนไปหมดแล้วนะเพื่อนๆก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานกันได้เลยนะผมมีมิกเซอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถคลิกซ้ายค้างลากมาวางได้นะ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะเพื่อนๆผมนี่นะ ครับผมนี่นะ ประมาณนี้นะผมนี่นะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาลองเล่นดูได้นะผม นะผมก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะผม